วันนี้ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวใจที่เปิดกว้าง ฉันรู้ว่าจักรวาลเต็มไปด้วยโอกาสที่พร้อมเข้ามาหาฉัน ฉันตระหนักว่าทุกช่วงเวลาคือโอกาสใหม่ในการเติบโตและก้าวไปข้างหน้า ฉันปล่อยวางความกังวลเกี่ยวกับอดีต ฉันยอมรับว่าทุกประสบการณ์ที่ผ่านมาช่วยให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ ฉันขอบคุณทุกบทเรียนที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับอนาคตที่สดใส วันนี้ฉันเลือกที่จะเชื่อว่ามีสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาฉัน ฉันมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ ฉันเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆที่อาจนำพาฉันไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิม ฉันเชื่อว่าจักรวาลทำงานเพื่อฉันเสมอ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ล้วนถูกจัดเรียงมาอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันมีเหตุผล และฉันเลือกที่จะไว้วางใจในกระบวนการของมัน ฉันกำลังเปิดรับงานที่เหมาะสมกับฉันที่สุด ฉันรู้ว่างานที่ดีที่สุดสำหรับฉันกำลังเดินทางมาหา ฉันปล่อยให้โอกาสดีๆไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันไม่จำเป็นต้องดิ้นรน ฉันไม่จำเป็นต้องเร่งรัดสิ่งใด ฉันเพียงแค่เปิดรับ ปลดปล่อยข้อจำกัดและอนุญาตให้จักรวาลทำงานของมัน ฉันอยู่ในสถานะที่พร้อมจะรับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเชื่อมั่นว่ามีโอกาสมากมายรอฉันอยู่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสที่ยอดเยี่ยม ฉันสมควรที่ได้รับโอกาสที่ดี และฉันเปิดรับมันอย่างเต็มที่ ฉันปล่อยวางความกลัวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ฉันรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดี มันนำพาฉันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม ฉันยินดีต้อนรับการเปลี่ยนแปลงด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยความหวัง ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันมีทักษะความสามารถและพลังงานที่เหมาะสมสำหรับงานที่ฉันต้องการ ฉันรู้ว่ามีที่สำหรับฉันเสมอ และฉันจะได้รับโอกาสที่เหมาะสมที่สุดสำหรับฉัน ทุกๆวัน ฉันกำลังดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามา ฉันพร้อมสำหรับข้อเสนองานที่ดีที่สุด ฉันเปิดใจรับโอกาสที่สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของฉัน ฉันยินดีที่จะลองสิ่งใหม่ ฉันไม่กลัวที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน ฉันรู้ว่าทุกก้าวที่ฉันเดินไปนำฉันไปสู่ความสำเร็จ ฉันมั่นใจว่าฉันอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง วันนี้ฉันเลือกที่จะเปิดใจ วันนี้ฉันเลือกที่จะเชื่อมั่น วันนี้ฉันเลือกที่จะต้อนรับโอกาสที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันสมควรได้รับโอกาสที่ดีที่สุด และฉันได้รับมันแล้ว ฉันเชื่อมั่นว่ามีงานที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน งานที่เหมาะกับทักษะ ความสามารถ และความปรารถนาของฉัน งานที่ทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็มและมีคุณค่า ฉันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดงานที่ใช่เข้ามาในชีวิต ฉันไม่ต้องพยายามอย่างหนักจนเหนื่อยล้า ฉันเพียงแค่ตั้งเจตนา เปิดใจ และปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน ฉันดึงดูดงานที่ให้ทั้งความสุข ความสำเร็จ และรายได้ที่สมควรได้รับ งานที่ช่วยทำให้ฉันเติบโต และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง งานที่ทำให้ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความกระตือรือร้น และแรงบันดาลใจ ทุกๆวัน ฉันได้รับโอกาสที่พาฉันไปใกล้กับงานที่เหมาะสมที่สุด ฉันเปิดรับข้อเสนองานที่ดี ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันเชื่อว่าทุกก้าวที่ฉันเดินไปคือก้าวที่นำพาฉันไปสู่ความสำเร็จ ฉันดึงดูดนายจ้าง ลูกค้า และพันธมิตรที่มองเห็นคุณค่าของฉัน ฉันเป็นมืออาชีพที่มีความสามารถ และฉันเป็นที่ต้องการของตลาด ฉันเลือกที่จะทำงานกับผู้คนที่ให้เกียรติและเคารพในตัวฉัน ฉันรู้ว่างานที่ดีที่สุดสำหรับฉันกำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันมีความอดทนและมั่นใจว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อฉัน ฉันไม่ต้องเร่งรีบ เพราะทุกอย่างจะมาหาฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ฉันปล่อยวางความสงสัยและความไม่แน่ใจ ฉันเชื่อว่าฉันมีศักยภาพที่จะสร้างอาชีพที่ยอดเยี่ยม ฉันมีความสามารถในการดึงดูดงานที่ตรงกับเป้าหมายของฉัน ฉันทำงานที่ช่วยให้ฉันได้ใช้ศักยภาพของฉันได้อย่างเต็มที่ ฉันสามารถสร้างความแตกต่างผ่านงานของฉัน ฉันได้รับความเคารพและการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง ทุกวันฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก และฉันได้รับค่าตอบแทนที่สมควร ฉันมีงานที่มั่นคง รายได้ที่เพิ่มขึ้น และโอกาสในการเติบโต ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีอาชีพทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันมีอิสระในการเลือกเส้นทางของตัวเอง ฉันเลือกงานที่ทำให้ฉันมีความสุข ไม่ใช่งานที่ทำให้ฉันเหนื่อยล้า ฉันให้ความสำคัญกับคุณค่าของตัวเอง และฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันมั่นใจว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆ ในการหางานที่ใช่ ฉันสามารถทำงานที่ฉันรัก และยังมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันไม่ต้องเสียสละความสุขเพื่อเงิน และฉันไม่ต้องเสียสละเงินเพื่อทำในสิ่งที่ฉันรัก ทุกๆวันฉันก้าวเข้าใกล้โอกาสที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ทุกๆวันฉันได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานที่ใช่ ทุกๆวันฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยม ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรกับงานที่ยอดเยี่ยม ฉันดึงดูดงานที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน และฉันได้รับมันแล้ว ฉันคือบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและศักยภาพ ฉันรู้ว่าฉันมีความสามารถ ฉลาด และแข็งแกร่งพอที่จะประสบความสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และฉันไม่ปล่อยให้ความสงสัยมาหยุดยั้งฉัน ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานที่ฉันทำ ฉันรู้ว่าฉันมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ฉันนำเสนอคุณค่าของตัวเองได้อย่างมั่นใจและน่าเชื่อถือ ทุกครั้งที่ฉันพูดหรือแสดงออก ฉันเปล่งพลังแห่งความมั่นใจ ฉันรู้ว่าคำพูดและการกระทำของฉันมีความหมาย ฉันมีความสามารถในการโน้มน้าวและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ฉันเคารพในตัวเอง และฉันรู้ว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันมีความมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ฉันไม่กลัวที่จะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันรู้ว่าทุกก้าวของฉันมีความสำคัญ ฉันเชื่อมั่นว่าฉันสามารถเผชิญกับทุกความท้าทายได้ ฉันมองเห็นโอกาสในทุกอุปสรรค และฉันเลือกที่จะเติบโตจากมัน ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะฉันรู้ว่าฉันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ฉันเป็นคนพิเศษและฉันมีสิ่งที่โลกต้องการ ฉันให้คุณค่ากับตัวเอง และฉันรู้ว่าฉันสมควรที่ได้รับความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่มีพลังและเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น ฉันไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความสงสัยมาหยุดฉัน ฉันเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความมุ่งมั่น ทุกวันฉันเสริมสร้างความมั่นใจของตัวเอง ฉันพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่ให้พลัง ฉันใช้พลังงานของฉันเพื่อสร้างความสำเร็จที่ฉันต้องการ ฉันมองเห็นคุณค่าของตัวเอง และฉันรู้ว่าฉันมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ฉันมีความสามารถที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และฉันกำลังก้าวไปสู่มัน ฉันดึงดูดโอกาสที่ช่วยให้ฉันได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงของฉัน ฉันสามารถเรียนรู้และเติบโตได้เสมอ ฉันไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถทำได้ ฉันเชื่อมั่นว่าทุกการกระทำของฉันนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเลือกที่จะโอบกอดตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันรักตัวเองและภูมิใจในทุกสิ่งที่ฉันเป็น ฉันไม่ต้องการอนุมัติจากใคร เพราะฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นบุคคลที่แข็งแกร่ง กล้าหาญ และเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสที่ดีที่สุด และฉันเปิดรับความสำเร็จอย่างเต็มที่ ฉันมั่นใจในเส้นทางของฉัน และฉันรู้ว่าฉันกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ฉันคือบุคคลที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความมั่นใจ ฉันสามารถทำทุกอย่างที่ฉันตั้งใจได้ และฉันกำลังทำความฝันของฉันให้เป็นจริง ฉันคือบุคคลที่เติบโตและพัฒนาอยู่เสมอ ฉันมีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวกับทุกสถานการณ์ ฉันเชื่อมั่นว่าฉันสามารถก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในสายงานของฉัน ฉันกระหายความรู้และพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันเปิดรับประสบการณ์ที่ช่วยให้ฉันเติบโต ฉันพัฒนาทักษะของฉันทุกวัน และฉันกลายเป็นมืออาชีพที่แข็งแกร่งขึ้น ฉันไม่กลัวที่จะเผชิญกับความท้าทาย ฉันรู้ว่าทุกอุปสรรคคือโอกาสในการเรียนรู้ ฉันรู้ว่าทุกอุปสรรคคือโอกาสในการเรียนรู้ ฉันใช้ประสบการณ์ทุกอย่างเป็นบันไดสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันมีความมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันสามารถเรียนรู้ พัฒนา และก้าวหน้าในสายงานของฉันได้ ฉันเป็นบุคคลที่มีคุณค่า และฉันพร้อมสำหรับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ฉันแสวงหาความเป็นเลิศในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันทุ่มเทให้กับงานของฉัน และฉันทำมันด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น ฉันภูมิใจในความก้าวหน้าของตัวเอง และฉันรู้ว่าฉันกำลังเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ฉันได้รับการยอมรับและชื่นชมในสายงานของฉัน ฉันเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณค่า ฉันสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับผู้คนรอบตัว และฉันได้รับโอกาสดีๆอย่างต่อเนื่อง ฉันเชื่อว่าความสำเร็จของฉันไม่มีขีดจำกัด ฉันสามารถก้าวไปได้ไกลเท่าที่ฉันต้องการ ฉันมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และฉันรู้ว่าฉันกำลังก้าวไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่ ฉันมีความกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน ฉันรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดี และฉันยินดีที่จะต้อนรับมัน ฉันไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ เพราะฉันเชื่อมั่นว่าฉันสามารถทำมันได้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสแห่งการเติบโต ฉันได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ช่วยให้ฉันพัฒนาตัวเอง ฉันได้รับข้อเสนอที่ยอดเยี่ยม และฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันมีแรงบันดาลใจขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า ฉันไม่หยุดอยู่กับที่ เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม ฉันเป็นบุคคลที่มีศักยภาพ และฉันสามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้ ฉันมีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่อย่างรวดเร็ว ฉันพัฒนาทักษะของฉันอย่างต่อเนื่อง และฉันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดีขึ้นทุกวัน ฉันได้รับโอกาสที่ทำให้ฉันเติบโต และฉันใช้มันอย่างเต็มที่ ฉันไม่กลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า ฉันเลือกที่จะเติบโตแทนที่จะย่ำอยู่กับที่ ฉันรู้ว่าทุกการลงทุนในตัวเองจะนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันเป็นผู้นำในสายงานของฉัน ฉันได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและลูกค้า ฉันสร้างความแตกต่างและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบตัว ทุกๆวัน ฉันพัฒนาและเติบโตขึ้น ทุกๆวัน ฉันก้าวเข้าใกล้เป้าหมายของฉัน ทุกๆวัน ฉันกลายเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ฉันสามารถเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และฉันกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันเปิดรับกระแสแห่งความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ฉันสมควรได้รับรายได้ที่ดี และฉันได้รับมันอย่างง่ายดาย เงินทองไหลมาหาฉันอย่างเป็นธรรมชาติและต่อเนื่อง ฉันเชื่อว่าฉันสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ ฉันมีความสามารถในการหารายได้ได้อย่างไม่มีจำกัด ฉันเปิดรับโอกาสที่ช่วยให้ฉันเติบโตทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทองและโอกาสที่ดี ฉันทำงานที่ฉันรัก และฉันได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่า ฉันไม่ต้องแลกความสุขกับเงิน เพราะฉันได้รับทั้งสองอย่างพร้อมกัน ฉันเชื่อว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่คู่ควรกับฉัน ฉันไม่กลัวที่จะได้รับเงินจำนวนมาก เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถจัดการมันได้ดี ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด และเงินของฉันเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีและผ่อนคลายกับเรื่องเงิน ฉันรู้ว่าเงินเป็นพลังงานที่ไหลเวียน และฉันเปิดรับมันอย่างเต็มที่ ฉันใช้เงินของฉันอย่างมีสติ และฉันรู้ว่าเงินของฉันทำงานเพื่อฉัน ทุกๆวัน รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น ทุกๆวัน ฉันได้รับโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง ทุกๆวัน ฉันก้าวเข้าใกล้ความมั่นคงทางการเงินที่ฉันต้องการ ฉันไม่จำเป็นต้องทำงานอย่างหนัก อย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อให้ได้เงิน ฉันแค่เพียงทำงานอย่างฉลาด และเงินก็ไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดรับวิธีการใหม่ๆในการสร้างรายได้ ที่ทำให้ฉันมีอิสระทางการเงิน ฉันได้รับข้อเสนองานที่ให้ค่าตอบแทนสูง ฉันทำงานกับลูกค้าและนายจ้างที่ให้คุณค่ากับความสามารถของฉัน ฉันได้รับเงินที่สอดคล้องกับความสามารถและประสบการณ์ของฉัน ฉันบริหารจัดการการเงินของฉันอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีแผนการเงินที่ชัดเจน และฉันกำลังสร้างอนาคตที่มั่นคง ฉันออมเงินและลงทุนอย่างฉลาด และความมั่งคั่งของฉันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่กลัวเรื่องเงิน เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถหาได้เสมอ ฉันเชื่อมั่นความสามารถของฉันในการสร้างรายได้ที่มั่นคง ฉันมีความคิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน และฉันลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย เงินของฉันไหลเข้ามาจากหลายแหล่ง ฉันมีรายได้หลายช่องทาง และฉันมีอิสระทางการเงิน ฉันไม่ต้องพึ่งพาแหล่งรายได้เพียงทางเดียว ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันได้รับ ฉันรู้ว่าเงินของฉันสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับชีวิตของฉันและผู้อื่น ฉันได้ใช้เงินของฉันอย่างมีสติ และฉันแบ่งปันความมั่งคั่งของฉันกับผู้อื่น ทุกๆวัน ฉันมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น ทุกๆวัน ฉันได้รับโอกาสที่ช่วยให้ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้น ทุกๆวัน ฉันรู้สึกมั่นใจในสถานะการเงินของฉัน ฉันมีอิสระทางการเงิน ฉันมีรายได้ที่เพียงพอและมากเกินพอ และฉันกำลังสร้างชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับในสิ่งที่ฉันทำ ผู้คนเห็นคุณค่าของฉัน และการทำงานที่ฉันทุ่มเท ทุกครั้งที่ฉันแสดงออกมา ฉันได้รับการยอมรับจากทั้งผู้ร่วมงานและลูกค้า ฉันเป็นที่ชื่นชมและได้รับการยกย่องความสามารถของฉัน ฉันรับรู้ถึงผลกระทบเชิงบวกที่ฉันสร้างขึ้นในชีวิตของผู้อื่น ฉันมีความภาคภูมิใจในตัวเองและความมั่นใจในคุณค่าของฉัน ฉันรู้ว่าผลงานของฉันมีความหมายและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับนั้น เป็นผลมาจากการทำงานหนักและความทุ่มเทของฉัน ฉันเลือกที่จะยอมรับและเปิดรับความสำเร็จที่มาหาฉัน ฉันไม่อายที่จะเฉลิมฉลองความสำเร็จของตัวเอง และรู้ว่าแต่ละก้าวที่ฉันเดินไปนั้นคือก้าวสำคัญที่นำพาฉันไปสู่การยอมรับที่ยิ่งใหญ่ การได้รับการยอมรับเป็นสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองและสิ่งที่ฉันทำ ฉันไม่ต้องการการยืนยันจากคนอื่น เพราะฉันรู้ว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว ผู้คนรอบตัวฉันเห็นถึงความสามารถและความทุ่มเทของฉัน ฉันได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า และผู้บริหาร ผลงานของฉันโดดเด่น และเป็นที่ยอมรับในวงการที่ฉันทำงานอยู่ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถก้าวไปข้างหน้าและเป็นผู้นำในสายงานของฉัน ฉันพัฒนาทักษะของตัวเองอย่างต่อเนื่อง และสามารถพัฒนาองค์กรหรือทีมไปพร้อมๆกัน ฉันได้รับโอกาสที่ช่วยให้ฉันก้าวหน้าในอาชีพ และได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่ฉันสมควรได้รับ ทุกๆวันที่ฉันทำงาน ฉันสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับตัวเอง ทุกๆโอกาสที่ฉันได้รับทำให้ฉันเติบโตและมีตำแหน่งที่สำคัญในสายงาน ทุกๆวัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับการยอมรับในสิ่งที่ฉันทำ ฉันไม่เคยหยุดเรียนรู้ เพราะฉันรู้ว่าความรู้และทักษะใหม่ๆ จะทำให้ฉันได้รับการยอมรับมากขึ้น การพัฒนาตนเองคือส่วนหนึ่งของการได้รับความก้าวหน้า ฉันเรียนรู้ข้อผิดพลาดและใช้ประสบการณ์เหล่านั้นในการพัฒนาตัวเองและการทำงานให้ดีขึ้น ฉันเป็นคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ และผู้คนรู้ว่าฉันสามารถทำงานได้อย่างมืออาชีพ ความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของฉันสะท้อนให้เห็นทุกผลงาน ฉันไม่เคยหยุดพัฒนา เพราะฉันเชื่อว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดในการพัฒนาและเติบโต ฉันได้รับการยอมรับไม่เพียงแค่จากผลงาน แต่ยังเป็นจากบุคลิกภาพและวิธีการทำงานของฉัน ฉันเป็นคนมีวิสัยทัศน์ รู้จักทำงานเป็นทีม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง ทุกๆความสำเร็จของฉันได้รับมีผลจากความร่วมมือและความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทุกๆความสำเร็จของฉัน คือผลงานมาจากการทำงานอย่างต่อเนื่องและไม่ยอมแพ้ ฉันยินดีต้อนรับการยอมรับในทุกระดับ เพราะมันแสดงถึงความก้าวหน้าที่ฉันได้สร้างขึ้นเอง ฉันมีความภูมิใจในทุกก้าวของความสำเร็จที่ฉันได้ทำ ฉันเปิดรับการยอมรับและการชื่นชมผู้อื่นอย่างมีความสุข ฉันเชื่อว่าผลงานของฉันมีคุณค่า และสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงโลกได้ ทุกวันฉันเติบโตและกลายเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับและชื่นชมมากขึ้น ฉันมีความมั่นใจในตัวเองและในความสามารถของตัวเอง การได้รับการยอมรับคือการยืนยันว่าฉันทำสิ่งที่ถูกต้องและมีคุณค่า ฉันเปิดรับการยอมรับจากผู้อื่นด้วยความขอบคุณ และฉันรู้ว่าความก้าวหน้าของฉันคือผลงานของการทำงานหนักและการพัฒนาตัวเอง ทุกๆวันฉันได้รับการยอมรับและเคารพจากผู้อื่น ทุกๆวันฉันเดินเข้าใกล้เป้าหมายของการเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับในวงการ ทุกๆวันฉันกลายเป็นผู้นำที่มีความเคารพและชื่นชมจากทุกคนที่ทำงานร่วมกับฉัน ฉันพร้อมที่จะรับการยอมรับและความก้าวหน้าในสายงานของฉัน และฉันจะเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่ทำให้ฉันได้รับการยอมรับที่สมควรได้รับ ฉันคือบุคคลที่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกครั้ง ทุกๆเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ ฉันจะทำมันให้เป็นจริงให้ได้ ฉันมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และฉันรู้ว่าจะไปถึงจุดหมายอย่างไร การบรรลุเป้าหมายของฉันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะฉันมีความมุ่งมั่นและทุ่มเทเต็มที่ ฉันวางแผนและลงมือทำทุกขั้นตอนอย่างตั้งใจ ทุกการกระทำของฉันมีเป้าหมาย และทุกๆก้าวของฉันเป็นการนำฉันเข้าใกล้ความสำเร็จที่ฉันต้องการ ฉันทำทุกสิ่งด้วยความมุ่งมั่น เพราะฉันรู้ว่าเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้จะนำฉันไปสู่ชีวิตที่ฉันฝัน ฉันตระหนักว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไป หากฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ทุกครั้งที่ฉันตั้งใจ ทุกๆวันฉันก้าวเข้าใกล้เป้าหมายของฉันมากขึ้น ทุกๆความพยายามที่ฉันทำมันคุ้มค่า และจะนำพาฉันไปถึงจุดที่ฉันต้องการ ฉันรู้ว่าความสำเร็จคือผลจากการทุ่มเทและการดำเนินการที่มีจุดหมาย ฉันสร้างแผนที่ชัดเจนและมีขั้นตอนที่สามารถทำได้จริง ฉันตั้งเป้าหมายที่มีความหมายต่อฉัน และฉันเดินหน้าตามแผนที่ฉันวางไว้ ฉันตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว เพื่อให้ฉันสามารถมองเห็นความก้าวหน้าและประเมินผลได้ ฉันใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในทุกสิ่งที่ทำ ฉันไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค แต่กลับยิ่งพยายามและหาวิธีแก้ไขปัญหา ฉันไม่ยอมให้สิ่งใดมาหยุดยั้งฉันจากการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจ ทุกๆความสำเร็จของฉันเริ่มต้นจากความเชื่อใจในตัวเอง ฉันมีศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัด และฉันเชื่อมั่นว่าเป้าหมายของฉันสามารถเป็นจริงได้ การบรรลุเป้าหมายไม่ใช่แค่การถึงจุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเติบโตและเรียนรู้จากทุกขั้นตอนในเส้นทางนั้น ความสำเร็จของฉันไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตา แต่เป็นผลมาจากการทำงานหนักและความมุ่งมั่น ทุกๆก้าวที่ฉันทำไปนั้น คือก้าวที่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ฉันสร้างเส้นทางของฉันด้วยมือของตัวเอง และฉันยอมรับผลลัพธ์จากการกระทำของฉัน ฉันไม่ต้องรอให้โอกาสเข้ามา เพราะฉันสร้างโอกาสให้กับตัวเองเสมอ ฉันเลือกที่จะลงมือทำทันที และไม่รอคอยให้อะไรมาเกิดขึ้นเอง ฉันรู้ว่าทุกๆการกระทำของฉันมีผลต่อการบรรลุเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ ฉันเลือกที่จะโอบกอดความสำเร็จอย่างเต็มที่ ฉันไม่กลัวที่จะรับผิดชอบในความสำเร็จของตัวเอง เพราะมันคือผลจากความทุ่มเทและความพยายามของฉัน ฉันเปิดรับความสำเร็จด้วยความขอบคุณ และมั่นใจว่าฉันสมควรได้รับมัน ทุกๆการกระทำของฉันนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ทุกๆความพยายามที่ฉันทำ ทำให้ฉันเข้าใกล้ความสำเร็จและความฝันของฉัน ฉันเดินทางไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เพราะฉันรู้ว่าฉันอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ฉันสร้างผลลัพธ์ที่ฉันต้องการด้วยความเชื่อมั่น และการลงมือทำ ฉันไม่ให้ความกลัวหรือความสงสัยมาหยุดยั้งฉันจากการทำสิ่งที่ถูกต้อง ทุกๆเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ ถูกสร้างขึ้นด้วยการกระทำที่มีเป้าหมายและความตั้งใจ ฉันพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าและสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ทุกๆวัน ทุกๆชั่วโมง ฉันใกล้เข้าไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และทุกๆความพยายามของฉันทำให้ความฝันของฉันนั้นกลายเป็นจริง